ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ใน วันพฤหัสบดี ของสัปดาห์ที่หนึ่งนี้ ก็มีพระคัมภีร์ให้พวกเราได้รำพึงก็คือ จดหมายไปถึงชาวฮีบรูเนี่ย ก็ได้พูดถึงว่า พวกเราจะต้องให้กำลังใจแก่กันและกัน นี่แหละก็เป็นส่วนที่พระเยซูเจ้าเคยให้กำลังใจแก่บรรดาศิษย์และให้กำลังใจเราทุกวันนี้ เราก็ต้องให้กำลังใจแก่กันและกัน หลายปีมาแล้วในอดีตนั้นก็มี เด็กคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในร้าน เป็นเป็นเด็กรับใช้อยู่ในร้าน เนื่องจากว่าครอบครัวยากจนบิดาก็เสียชีวิตมารดาก็ยังอยู่ แล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะฉะนั้นเขายังเป็นเด็กแต่เขาต้องตื่นตั้งแต่เช้าคือตีห้าทุกเช้าแล้วก็ทำงานประมาณสิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้น หลังจากที่ทำงานอย่างนี้มาสองปีเนี่ย เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว เลยบอกกับมารดาว่า ถ้าว่ายังทำงานอย่างนี้อยู่เขาคงจะต้องฆ่าตัวตายเพราะเหนื่อยเหลือเกิน คราวนี้เด็กคนนี้เขาก็ ไปโรงเรียนต่อมาเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายไปหาครู แล้วก็ เล่าเรื่องให้ฟัง ว่าเขานั่นลำบากจริงๆ เขา บอกว่าถ้าทำยังขืนทำงานอย่างนี้อยู่เขาคงจะไปไม่ไหวแล้วไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป ครูก็เขียนจดหมาย ให้เขา ทันทีเลย แล้วก็ให้กำลังใจ ชมเชยเขาว่านี่เขาเป็นคนที่รับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับครอบครัว แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ มี พรสวรรค์หลายด้าน ดังนั้นก็ ครูก็เลยบอกเอาละเดี๋ยวจะหางานให้ทำ ไอ้การที่ใครคนหนึ่ง ให้กำลังใจ ใครคนหนึ่งนั้นมันเป็นเรื่องที่หลายครั้ง มันเป็นจุด ทำให้เกิด มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นเด็กคนนี้หลังจากที่ได้รับงานไปแล้วเนี่ยเขาก็อุตส่าห์เล่าเรียน แล้วก็ในที่สุดเขากลายเป็นนักเขียนพี่น้องเขียนหนังสือได้ตั้ง แปดสิบเก้าสิบ เล่ม ถ้าไม่มีครูที่ให้กำลังใจวันนั้นเขาคงฆ่าตัวตายไปแล้วแต่เนื่องจากว่าครูนั้นได้ให้กำลังใจเด็กคนนี้เด็กคนนี้ก็เลยเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีคุณค่า ในชีวิตของเราก็คงจะเหมือนกันพี่น้อง หลายครั้งหลายคนหมดกำลังใจถ้าหากเรา ให้ กำลังใจแก่เขา ให้คุณค่าแก่ความคิดความเห็นการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาได้มีโอกาสตั้งตัวใหม่นะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงคนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์คุกเข่าลง อ้อนวอนพระองค์ว่าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ย่อมรักษาเขาให้หายได้ พระเยซูเจ้าสงสารเนี่ยเป็นคำหนึ่งที่ พระคัมภีร์บ่งบอกว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าแต่เป็นมนุษย์มีความรู้สึกเหมือนเราคือเห็นคนที่เป็นโรคเรื้อนนี่ก็คือ เป็นคนที่สังคม รังเกียจ แล้วก็ ในพระคัมภีร์ก็เขียนไว้ว่า เป็นคนที่ถูกตัดขาดจากสังคม ต้องใส่เสื้อผ้าเก่าๆและขาดขาด แล้วก็ ปล่อยให้ผมเนี่ยยุ่งเหยิงไม่หวี แล้วก็ ให้ปิด ใบหน้าคือคือปิด จมูกและก็ปิดปากของตนเอง แล้วก็ให้ไปอยู่ ข้างนอก นอกเมืองนอกค่ายนอกอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ให้อยู่กับคนอื่น อันนี้เป็นสภาพที่ถ้าใครเป็นแล้วก็โอ้โหเหมือนกับ เหมือนกับตายไป มากกว่าครึ่งตัวอีก และหลายคนก็รู้สึกท้อแท้ใจ แต่ก็ยังดูดีที่ว่ายังที่ว่าไอ้พวกโรคเรื้อนในพระคัมภีร์ตอนนั้นน่ะ แม้ว่าตัวเองจะถูกอเปหิหลายด้านแต่ก็ยังมีกำลังใจในการที่จะเดินมาหาพระเยซูเจ้าอยู่ ในหนังสือ พระคัมภีร์นั้นก็พูดถึงว่า เมื่อเขา หายเขาก็ต้องไปหาพระสงฆ์ และพระสงฆ์ก็ต้องประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าคนคนนี้หายแล้วให้เข้าอยู่ในสังคมได้ นักเขียนทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยพี่น้องหลายคนก็บอกว่าเออคนโรคเรื้อนเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับบาปที่อยู่ในจิตใจของเรา เราถูกเมื่อเราทำบาปไปแล้วเราก็ถูกอเปหิจาก สังคม ของผู้ศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงชีวิตจิตของเรานี่นะครับ ถ้าหากว่าเมื่อเราทำบาปไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกจะ เดินออกจาก สมาคมของ บรรดานักบุญทั้งหลายนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเขารู้สึกตัวเขา มาขอสมาโทษต่อพระเป็นเจ้า กลับใจเขาก็กลับมาสู่บรรยากาศของ ชุมชน อีกครั้งหนึ่ง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ ในชีวิตของพวกเรานะครับ พวกเราก็คงจะต้องมีการ ดูจิตใจของเราให้มากเพราะไม่มีใครรู้จักเรามากกว่าตัวเราเองและถ้ามีอะไรที่มันเป็นบาป ที่จะทำให้เราหลงผิดทำให้เราจมอยู่ในตม พวกเราก็จะต้องลุกขึ้นแล้วก็จะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะชีวิตของเรายังมีอยู่เราก็สามารถที่จะทำได้ ในพระคัมภีร์ในบทเพลงสดุดีก็บอกว่าข้าแต่พระเจ้า โปรด เอาความผิดบาปของข้าพเจ้าไป แล้วก็ ข้าพเจ้าก็จะมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์โปรดล้างข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะขาวยิ่งกว่าหิมะ ขอขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์